สวัสดีค่ะสวนป่านันทวันมาฮอดไอแปลงนา ของของเฮาแล้วค่ะ นี่อู้ข้าวอู้น้ำของสวนป่านันทวันเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ พ่อบ้านกำลัง เรากำลังอัน กำลังเบิง โฟร์แมนโฟร์แมนของสวนป่านันทวันค่ะ สวนป่านันทวัน เนี่ยค่ะ มื้อนี้เช้าวันเสาร์เด้อค่ะพี่น้องเฮาสิตกกล้าหมองนี่ละ ตกกล้าแปลงนี่ละ เบิ่งลูกสาวผู้ลังคนพุ่น แปลงนี้คือแปลงตกกล้าปีนี้เฮาดำเด้อค่ะเฮาสิดำพี่น้องขึ้นฮอดหน้าขึ้นฮอดไห้บ่เนาะผู้อยู่ต่างแดนนี่ต่างประเทศนี่เนาะ ค่ะ นี่เด้อนี่เด้อ นั่นรถไถเฮาโชคปรีชา ได้โชคปรีชามาซอยไถซอยหุดพี่น้องเอ้ยยุคนี้ควายเบิดกำเบิดเว้นแล้วงัวเบิดกำเบิดเว้นแล้วใส่งัวเหล็กควายเหล็กแทน เอ้า โบกได้ออกบอกได้ออก YouTube ได้นี่เด้อ นั่นกำลังแล้วกำลังแล้วเอ้า โชคปรีชากำลังเอาการเอางานเบิ้งบ่ะเบิ้ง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 ลูกสาวผู้ลังคน พวนเฮ้ยน้ำเพชร อันนี้ก็เป็นกำลังใจของ ของเฮาเด้อค่ะของสวนเฮา เนี่ยค่ะพี่น้อง อูเขาอูน้ำของสวนป่านันทวัน นี่เฮาสิตกกล้าให้นี่ล่ะ สิดำหน้าพี่น้อง อันนี้อ่าเป็นเป็นหน้าอ่าให้หน้าอีกให้หนึ่ง รอบรอบบริเวณหน้าเฮากำลังอัน คันเป็นขั้นคู่ใหญ่ๆพี่น้องเพราะว่าแก้ไขปัญหาอัน เขาเอิ้นว่าขั้นแท้ขาดค่ะเอาบักใหญ่ๆหล่นเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยแดดแจ้งๆจำๆ ค่ะ จังใดมาเบิ่งอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สวนป่านันทวันการเกษตรฮักพี่ฮักน้องว้าย หมวกค่ะหมวก มากหลาย มากค่ะใบมันใหญ่ ดีก็หมวกอย่างอื่น <laughs> จังใดล่มกับสิพัดแล้วสวัสดีค่ะสวนป่านันทวันการเกษตรค่ะ